Olá pessoal, eu sou o Gustavo Lima e eu também estou aqui na Zona 10, a Rádio 10 do Brasil.
ครับเราเดินทาง ลุยแหลกแหกด่านครับกับแก๊ง FK ครับ ดูการลุยหมายวันนี้ครับ ได้โอ้ลุยหมายได้สุดยอดมาก ลงทุนมากครับแต่ยังไม่เห็นตัวปลาเลย งั้นเราลงทุนเสียเปล่าครับวันนี้แต่เราไม่เป็นไรครับเราทำตามสโลแกนของเรา
ไปไป
ลุยแหลกแหกด่านครับผมสโลแกน FK ครับผม ตามมาเรื่อยครับผม อันนี้คือทางที่เราทำไว้แล้วครับตอนขาเข้ามาเมื่อกี้นะครับ อันนี้เรากลับ ทางเดิมครับ น้ำลึกเรื่อยๆฮะน้ำลึก ตามมาครับตามมา
โอ้โห
ยอดมากครับ ทุลักทุเลมากครับ
หมายไหนครับนี่หมายไหน
ไม้บ้าน สวนตาแมนครับ สุดยอดมากครับ แหกดากครับมาแหกดาก ดูดอกไม้ครับโอ้ เพื่อนมด ยอดครับ อันนี้ไปได้ไหม
ไม่ได้ดิ
พี่ได้ไหมต้นมะพร้าวฝั่งนั้น
ไม่รู้ว่ะ
อย่าลุยเลยกูเขียน เหนื่อยแล้ว เจอเพื่อนแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ไหนลุยเมื่อกี้สุดยอดมาก ไม่ทราบว่าเจอตัวปลายัง คุณโจครับเจอตัวปลายังครับ เป็นไงครับผม ได้ไซส์หรือเปล่าครับ
ตะแปะเก็บไปแล้ว ตะแปะโดนประมาณโล
แปะได้มาโลครับ
เดิน
ฮะ
เดินเดิน
อ๋อเดิน
เดิน
ได้โลนึง
อ๋อ เดินโลได้โล หรือว่าทำงานคุ้ม
โอ้
ไปถามเป้กับพี่เมนครับ
อันนี้ก็ยังไม่ได้เขาเลยนะ
เป้ได้ข่าวว่าเขาอัดแล้วเขาไม่ส่งเหยื่อครับ ลอยประมาณเท่าแขนนะ สองตัว
มันยังไม่เลิกเนี่ยยังลงลึก
เอาสัมภาษณ์นะ ก๊อฟเสื้อเขียวครับโปแมน เวลานี้ดู action เหยื่อไปพลางๆครับ
ปลาอะไรพัสดุนะ
ดูครับ
ขึ้นมาแล้วครับโอ้โห
ตะบอมเอาก่อนเพื่อนเลยครับวันนี้ โอ้โห ใสโลด้วย โอ้ขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ผมก็โลกลัวนั่นนี่
ขึ้นมาก่อนผมถ่ายวิดีโออยู่
กรุณาดึงผมด้วยครับ
ช่วยช่วยช่วย
ผมขึ้นไม่ได้ครับผม
โอ้โห เปิดหัวแม่ไซส์ตามยากเลย
ไอ้เหี้ยมันเป็นหลุม ดึงแล้วเสียว
เรามีรางวัลนี่ก็ได้เลยดิ
ดูมอมแมมมากครับ
ครับ ถือคันครับ ถือคัน
มอมแมมมากครับมอมแมมมาก
ดูไซส์นะครับ ดูขนาด
ตัวแรกของวันครับผม
ช่อน
น่าจะไซส์2นะ ได้ปะ
โอ้โหใหญ่ครับ เดี๋ยวพักถ่ายภาพนิ่งครับผม
Essa gata me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Que hoje vai rolar o tchê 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 tchê.